ใครที่พลาดการลงทะเบียนไปเมื่อวานนี้บอกโอ้โหว่าจะสี่โมงหลังสี่โมงเนี่ยจะมาลงนะฮะมีข่าวดีณตอนนี้นะครับท่านสามารถลงได้นะครับตอนนี้เป็นรอบเก็บตกฮะมีสิทธิ์คงเหลือล่าสุดในเวลานี้หกนาฬิกาเก้านาทีนะครับหกนาฬิกาสิบนาทีฮะจำนวนสิทธิ์คงเหลือครับณวันนี้ตอนนี้
ค่ะ
สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สิทธิ์ครับเกิดจากอะไรครับสิทธิ์ที่เหลือตรงนี้ฮะ
ค่ะ อ่า ถามว่าที่เหลือตรงนี้ไม่ได้ว่าเพิ่มสิทธิ์นะไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบ
ครับ
อุ๊ย อยู่ดีๆรัฐบาลเพิ่มจำนวนไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เฟสสองฮะ
อ่า ไม่ใช่นะคะ แต่ว่า อ่า โดยเมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ย เขาก็มีการไปตรวจสอบสิทธิ์ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ลงทะเบียนกันเอาไว้
ครับ
ไปตรวจสอบสิทธิ์นะคะ โดยทางด้านของนายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ท่านในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลังท่านเปิดเผยนะว่าโครงการคนละครึ่งค่ะ พบว่ามีประชาชนเนี่ยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการครบเนี่ยจำนวนเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทนะ
ครับ
นะคะ ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะ อ่า ซึ่งกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้พอหลังจากเสร็จสิ้นเต็มจำนวนแล้วเนี่ย
ครับ
เขานำจำนวนไปตรวจสอบสิทธิ์สำหรับผู้ลงทะเบียนนะว่ามีคุณสมบัติเนี่ยนะคะ อ่า ถูกต้องหรือเปล่าที่เขากำหนดไว้อย่างเช่นมีอายุครบ สิบหก ปีณวันที่ลงทะเบียนไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าวงเงิน อ่า ประมาณที่ อ่า หรือว่าจำนวนสิทธิ์คงเหลือ ถ้าเกิดว่าไปตรวจคุณสมบัติแล้วสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยคุณสมบัติไม่ครบตามที่เขาได้กำหนดไว้แน่ๆเลยก็คือ
อืมอืม เช่นอายุ
อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์หรือเปล่าไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะคะ อ่า
ผู้ไม่ถูกตัดสิทธิ์จากเฟสหนึ่งถึงเฟสห้านะครับพูดง่ายๆก็คือเรื่องของการทำผิดกติกาของเฟสที่แล้วเนี่ยพอเขาไปตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยยี่สิบล้านสิทธิ์นะฮะใช้เวลารวดเร็วนะฮะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ปรากฏว่ามีสิทธิ์เหลืออยู่เนี่ยประมาณ
ใช่ อันนี้คือข้อกำหนด ค่ะ ค่ะ
สี่แสนกว่าสิทธิ์เพราะว่า
อ่า
เราเปิดเว็บไซต์เนี่ยขึ้นมาตอนหกโมงเช้าอยู่ที่ สี่แสนกว่าสิทธิ์นะครับและล่าสุดเนี่ยนะฮะเหลืออยู่ที่
ใช่
สามแสนสามหมื่นห้าพันสามสิบเจ็ด สิทธิ์นะฮะดังนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับรีบเปิดแอปเป๋าตังแล้วก็รีบลงทะเบียนณตอนนี้เลยฮะตอนนี้เหลือ
ค่ะ
สามแสนกว่าสิทธิ์นะครับ
ใช่ อ่ะ พี่น้องประชาชนก็ตอนนี้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่
ครับ
สามแสนสามหมื่นห้าพันสามสิบเจ็ด สิทธิ์นะคะเข้าไปลงทะเบียนกัน
แหม
อ่ะ สำหรับความคืบหน้าของการลงทะเบียนผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในช่วงที่ผ่านมา ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
โดยมีร้านค้าที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วค่ะ สองแสนสองหมื่นสามพัน ร้านค้า แล้วก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการสมัครอีก แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าร้านค้านะคะอ่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการร้านค้าก็ยังสามารถทยอยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้สำหรับร้านค้านะ
ครับ
เพราะว่าเขาเปิดให้ตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม
อืม
อ่า ตอนแรกคุณยังอาจจะยังไม่ตัดสินใจนะสำหรับร้านค้า
ครับ
แต่พอเหมือนโครงการเริ่มไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกสนใจ
อืม
คุณยังมีสิทธิ์ที่จะไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้สำหรับร้านค้าผู้ประกอบการได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนไม่ทันเมื่อวานนี้นะครับ ยังสามารถลงทะเบียนได้นะครับ ตั้งแต่ณเวลานี้ครับ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม
อืม
สิทธิ์ นี่คือสิทธิ์คงเหลือล่าสุดณเวลาหกนาฬิกาสิบสาม
ค่ะ ย้ำนะ อ่า
นาทีในตอนนี้ฮะสำหรับคนละครึ่ง
ใช่
plus นะครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปที่
ค่ะ
G Wallet แล้วก็ไปคลิกที่ไปกดที่แบนเนอร์ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus นะครับท่านก็จะสามารถลงทะเบียนได้นะครับอ่ะ
อืม ค่ะ